ครับวันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาก็หยุดครับวันนี้ สายๆออกมาหาอะไรกินหน่อยนี่ ทานข้าวเช้ามาแล้วแต่ว่าอยากกินอะไรที่แบบทานเล่นๆเนี่ยมาร้านลูกชิ้นร้านนี้ครับ ร้านเด็ดครับนี่ในย่านซอยแม็กครับ นี่ครับ น้ำจิ้มกับรสเด็ดครับรสจิ้มน้ำจิ้มนี่สุดยอด อันนี้มีลูกชิ้นอะไรบ้างครับเนี่ย โห ขายดีนะครับหมดทุกวันนะฮะ ไม่พอเลยครับเนี่ย สองสามตู้เลยนะฮะ วันหนึ่งนี่ เพิ่งเปิดร้านเลย ครับ โอ้โหเดี๋ยวมาดูครับมีลูกชิ้นอะไรบ้างครับ นี่มีอะไรแนะนำครับ วัด
แนะนำทุกเมนู
โอ้นี่ครับลูกชิ้น นี่เพิ่งเสียบใหม่ๆครับ เบทาโกมีป่ะ
เบตาโกมี
จัดเบทาโก ลูกชิ้นเบทาโกด้วยฮะ นี่ครับสุดยอดครับ ข้างบนไม้เท่าไหร่อ่ะ
5 บาท
บน5 บาทข้างล่าง 10นี่มีลูกชิ้นเนื้อฮะ
ได้ ชิ้นเนื้ออยู่ข้างล่าง
มีนะครับ ก็สั่งได้นะครับผม บริการส่งฟรีครับ บริเวณใกล้เคียงนี่ครับโรงพยาบาลนี่ครับส่งฟรีเลย ครับรับประกันความอร่อยครับน้ำจิ้มรสเด็ดนะ นี่ สูตรยืนกินบุรีรัมย์เลยนะครับนี่ เปิดน้ำจิ้มให้ดูหน่อย นี่ทำแบบน้ำจิ้มทำใหม่ทุกวันนะครับไม่มีค้างนะฮะ ร้อนๆเลย
โอ้โหตายแล้ว
โอ้โห น้ำจิ้มนี่ทำใหม่ตลอดทุกวันครับ
โอ้โหแน่นเกินอ่ะลูก
อะไรเปิดไม่ออก
อืม ไอ้ลูกมันมาถึงให้ปะ
เดี๋ยวดูน้ำจิ้มครับ เฮ้ยมันแน่นนะครับเมื่อกี้ไม่นี่เลย นี่ครับน้ำจิ้ม ทำใหม่ทุกวันครับร้อนๆเต็มๆเลยพริกแห้งครับ นี่ครับ ทีเด็ดอยู่ที่น้ำจิ้มเลยครับร้านนี้ นี่ครับ ต้องลองครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่ครับ ยอดครับ